ครับก็ขอสวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากคลิปอาวุธปืนนะครับ เข้าสวนบ้างนะครับ เดี๋ยวพามาชมทุเรียนหมอนทองนะครับ ก็ปลูกไว้10กว่าต้นน้ำท่วมไป6ต้นนะครับ เหลืออยู่ประมาณ8ต้นได้ ก็ปลูกไว้3ปีนะครับ จากต้นกล้าถุง เล็กนะครับ ประมาณ2คืบนะครับนี่เข้าสู่ปีที่3นะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้นที่1ก็สูงประมาณ1เมตรได้นะครับโคนต้นประมาณ2นิ้วนะฮะโคนต้น วิธีการปลูกก็ปลูกแบบ ธรรมดานะครับ ไม่ได้พิธีรีตองมากทำโคกนิดหน่อยนะครับ ระบบการให้น้ำก็ช่วงแรกจะเป็นน้ำหยดนะครับ ก็จะวางเป็นท่อนะฮะเป็นท่อ PE ก็อาจจะใส่หัวน้ำหยดหรือสปริงเกอร์ได้นะครับ ก็ปลูก ช่วงแรกก็ให้ทำร่มให้ต้นทุเรียนนะครับทำร่มให้แล้วก็ปลูก กล้วยนะครับ เพื่อคุมแสงบางแสงนะครับ หลังจากนั้นก็ปีที่3หรือปีที่4ค่อยเอา ไม้ที่บังร่มออกนะครับ สภาพสวนก็ต้องทำความสะอาดป้องกันเชื้อรานะครับ ระบบรากของเขานะครับ ถ้าเขาเติบโต ดีนะครับ ต้นก็จะสวยงาม อันนี้ระบบรากมีปัญหานะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นที่ระบบรากนะครับ แต่ก็เลี้ยงไว้นะครับ อันนี้เป็นต้นที่2เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ก็เป็นกล้วยไข่นะครับ ที่ปลูกไว้ ก็มะกอฮอลแลนด์นะฮะอันนี้ ใกล้กันไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าแย่งอาหารนะครับมะละกอนี่ตัวดีเลยนะครับรากเขาเยอะมาก นี่ฮะเพิ่งผัดใบไปนะครับ ก็ที่ตายก็มีนะครับปลูกก็ตายก็ตัดทิ้ง ครับ ต้นนี้ก็น้ำ ท่วมไปวันหนึ่งนะครับ น้ำก็เพิ่งลดนะครับ พื้นที่ปลูกอยู่อำเภอปากช่องนะครับ ต้นนี้ก็จะสวยงามกว่าเขานิดนึงนะครับ นี่นะฮะสูงประมาณ2เมตรนะครับ โคนต้น2นิ้วนะครับ ยอดดีใบเขียวนะครับ ขึ้นต้นดีแล้วนะครับ เนี่ยครับน้ำที่ท่วมอยู่นะครับ เป็นน้ำจากลำตะคองนะครับ ไหลลงลำตะคอง ท่วมอยู่ประมาณ2เดือนแล้วนะครับ ช่วงที่ น้ำท่วมปากช่องนั่นแหละครับ เนี่ยครับผลกระทบ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับมันแตกใบอ่อนนะครับ แตกยอดเป็นยอดใบนะครับ จะเห็นว่าเขียวใบเขียวใบมันดีนะครับ ได้น้ำดีนะครับ ระบบรากนะครับดีนะครับ แบบนี้ชุ่มชื้น ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ทุเรียนเทคนิคง่ายๆ อันนู้นก็จะตายแล้วนะครับ ต้นนู้นตายแน่นอนนะครับ ที่ตายก็อยู่ข้างล่างถัดไปตายหมดนะครับ นั่นก็คงจะไม่รอดนะครับ ท่วมมานานละ ต้นนี้โคนต้นอวบนะครับ ก็เฉลี่ยก็3นิ้วนะครับโคนต้น สำหรับ ท่านใดที่สนใจจะทดลองปลูกนะครับ มีเทคนิคนิดเดียวนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมปลูกถ้าน้ำไม่ท่วม เปอร์เซ็นต์รอดของผมล็อตนี้ก็คือรอด 100% นะครับ3 ปีไม่ตายนะครับ 100% นะครับ แนะนำว่าใช้ต้นเล็กนะครับ ไม่ต้องไปฝืนเอาต้นใหญ่ แล้วการบำรุงรักษาอย่าไปโหม อย่าไปอัดเขานะครับ เขายังเป็นเด็กอยู่นะครับ เทคนิคง่ายๆ เด็กควรกินอาหารอ่อนๆนะครับ อย่าไปอัดปุ๋ยเยอะ อย่าไปอัด อะไรมากนะครับ สารเคมีบำรุงอะไรเงี้ย ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะครับ คือต้นพันธุ์มันแพงนะฮะ ต้องเข้าใจว่าผมซื้อต้นเล็กมานะครับ ถุงละ120 บาทนะครับ ถ้าต้นใหญ่นู่นก็250 300นะครับ จะเป็นการลงทุนที่สูงไปนะครับ อันนี้คือทดลองปลูกนะครับ ทดลองปลูก ถ้ามันประสบผลสำเร็จในช่วง 5 ปีนะครับ ถึงจะปลูกต่อนะครับ เพราะอะไร เพราะเราศึกษาหาความ รู้จากมันก่อนนะครับ แล้วค่อยขยายแปลงเพิ่มนะครับ เห็นบางท่านยังไม่มีความชำนาญ ลงทีเดียวเป็น100ต้นนะครับ เสียหายหมดนะครับ เพราะเรายังไม่เข้าใจ วิธีการแล้วก็ดินแต่ละแหล่งนะครับ แล้วก็ต้องทดสอบดินด้วยนะครับ ครับเกษตรผสมผสาน พื้นที่ก็น้ำท่วมไปเยอะนะครับ อันนี้คือไอ้เจ้า ข้าวปุ้นนะครับที่ผมก็จะเรียกต้นหอม ก็เฝ้าบ้านนะครับ อยู่กับกรงปล่อยไม่ได้นะครับ ปล่อยนี้กัดนะครับ ไอ้นี่มันรักเจ้าของนะฮะขึ้นชื่อนะครับ บางแก้ว นั่งลงลูก นั่งลง ก็เชื่อฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะครับ ตามภาษาเขานะครับ ให้ความรักให้ความเอ็นดูเขาเขาก็รักเรานะครับ ห่วงเจ้าของนะครับ ถึงไหนถึงกันนะฮะ ถ้าปล่อยนี้กัดอย่างเดียว นั่งลงลูก นั่งลงครับ คนสวยนั่งลงเก่งมากเก่งมาก เมื่อเช้าก็ ตับ กับหมูปิ้งไปแล้วนะครับ กับอาหารเม็ดผสมกันนะครับ ไปไป นู่นครับเขาก็ชอบนะครับ ใช้แรงกำลังครับวิ่งนะครับ คนพาวิ่งนี่เหนื่อยมากนะครับ นี่นะครับพาเขาวิ่ง มา นี่แหละที่บ้านก็ ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ เกษตรผสมผสาน บ่อนี้ก็เหมารถแมคโครนะครับ มาขุด ก็ใช้เวลาไปวันครึ่งนะครับ ค่าเหมาก็ 7,000 นะครับ เลี้ยงปลาก็เป็นปลานิลแล้วก็ปลาดุกนะครับปลาทับทิมนะครับ ปลานิลปลาดุกปลาทับทิม อะโวคาโดนะฮะอันนี้เอามาจาก กลางดงนะครับอะโวคาโด เป็นมะม่วงนะครับ น้ำดอกไม้ครับตอนนี้ก็ติดช่อแล้วนะครับต้นนี้ แต่ศัตรูพืชจะเยอะนะครับเพราะที่บ้านนี้ทำเกษตรไปด้วยนะครับ ก็จะเป็น แมลงวันทองนะครับ มาก็ใบกะเพรานะครับก็ชอบ นี่ก็อะโวคาโดอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นแปลงต้นหอมนะครับหอมกระเทียม ปลูกแค่พอไว้กินนะครับ ไม่ได้ขายหอมกระเทียมนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับเห็นแล้วน้ำลายไหลแน่เลยครับ นี่ ตะลิงปิงครับ ตอนนี้ก็คือทดลองนะครับเอาไปแช่อิ่มนะครับไม่ใช่ครับเอาไปดองนะครับดองแล้วไปทำแช่อิ่ม ดองก่อนดองเกลือนะครับ นี่ก็รสชาติออกมาก็จะคล้ายๆองุ่นดองนะครับ ก็ดีขึ้นดีกว่าปล่อยทิ้งเมื่อก่อนปล่อยหล่นทิ้งนะครับเสียดายก็เลย ทดลองดูว่าเราจะเอาไปทำอะไรแปรรูปเขาได้นะครับ ถ้ากินสดก็ทำพริกน้ำปลาพริกเกลือนะครับ ก็อร่อยนะครับ ตอนนี้ก็เลย เอาไปดองนะครับ บ่อปลานะครับขุดขนาดนี้ก็พอกินนะครับตลอดทั้งปี นะครับ กินได้ เดี๋ยวจะ มาหว่านอาหารให้ดูนะครับพรุ่งนี้นะครับว่าจำนวนปลาปริมาณปลาเยอะแค่ไหนนะครับ ตรงนู้นก็เพิ่งจะสร้างนะครับ ก็ทำ ใช้เวลาสร้างเองนะครับจะ หาช่างมาช่วยเป็นบางงานนะครับ อาศัยเวลาที่ว่างนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะ ขอบคุณครับเดี๋ยวก็ ค่อยมาดูคลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรนะครับ บางท่านชอบบางท่านไม่ชอบก็ แล้วแต่กันไปนะครับส่วนใครที่ชอบเรื่องการปลูกทุเรียนหรือการทำเกษตรก็ทักมานะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้นะครับ ผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับช่อง โน่ไงครับนะครับสวัสดีครับ